WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงาน กับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องการใช้แรงทำเงินกันสักหน่อย เป็นเรื่องของเด็กๆนะคะว่าผู้ปกครองที่อยากจะพัฒนาสมองเด็กให้เขามีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวได้ในตอนที่เขาโตขึ้นเนี่ยควรทำอย่างไร ซึ่งนี่เป็นบทวิจัยนะคะจากนักจิตวิทยาของทาง Harvard นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามี 7 สิ่งค่ะ ที่สามารถพัฒนาสมองของเด็กให้ทั้ง flexible ได้แล้วก็ resilient ได้ด้วยนะคะ โดยนักวิจัยคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าดร.ลิซ่า เฟลแมน แบร์เรตนะคะ ซึ่งเป็น CSO ก็คือ Chief Scientist Officer ของ Center for Law Brain and Behavior ที่ Harvard University ค่ะ เขาทำการศึกษาด้าน Neuroscience แล้วก็ Psychology นะคะ คือด้านประสาทวิทยากับจิตวิทยานะคะ ว่าจริงๆแล้วสมองของเด็กเนี่ยสามารถพัฒนาได้โดยผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยแหละ 7 ส่วนด้วยกันที่ต้องทำอย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆสมองของเด็กไม่ได้เล็กกว่าผู้ใหญ่เลยนะคะ แม้ว่าขนาดตัวของเขาจะเล็กกว่าก็ตาม แต่สมองของเขาไม่ได้เล็กกว่าแต่อย่างใด แต่ที่สำคัญก็คือผู้ปกครองเนี่ยแหละที่จะช่วยสร้างโลกให้กับเด็กอย่างแรกเลย Be a gardener not a carpenter คือให้สอนลูกให้เป็นคนสวนไม่ใช่ช่างไม้ อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยนะคะ ไม่ได้บอกว่าให้สอนเด็กทุกคนเป็นคนสวนไม่ใช่นะคะ แต่เขาบอกแบบนี้ บอกว่าช่างไม้เนี่ยจะแต่งไม้ให้เป็นไปตามแบบที่เขาต้องการ แต่คนสวนเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างในสวนของเขาโตในแบบของมันเอง และเขาจะทำหน้าที่แค่เพาะปลูกแล้วก็บำรุงรักษาเท่านั้น เขาเลยบอกพ่อแม่ก็เช่นกันค่ะ ถ้ายกตัวอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากให้ลูกเนี่ยเป็นนักไวโอลินในวงออเคสตราสักวงหนึ่งสมมุตินะคะ คำถามคือพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีความฝันเนาะ แล้วก็พาลูกไปเรียนแค่ไวโอลินเพียงอย่างเดียว ซึ่งผลวิจัยของ Harvard ก็ชี้ว่าแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะมันจะเท่ากับคุณกำลังสั่งลูกให้ไปเป็นช่างไม้ คือให้เป็นในแบบที่คุณต้องการ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากให้เขาเนี่ยมีทักษะหรือว่าได้ศึกษาเรื่องของดนตรี เพื่อเพิ่มสมาธิ หรือช่วยเพิ่มทักษะใดๆให้กับเขาเนี่ย ควรจะให้ลูกเนี่ยไปเรียนดนตรีหลายประเภท แล้วก็ดูว่าเขาชอบประเภทไหนมากที่สุด สุดท้ายคุณอาจจะพบว่าเขาเป็นมือกลองที่ดีมากแล้วก็เป็นมือกลองอันดับต้นๆของโลกก็ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คือให้เขาได้เติบโตและเป็นในแบบที่เขาอยากเป็นเหมือนกับตัวเอง คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนสวนที่คอยตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับให้โตไปในแบบของมันเอง แต่ว่าเรามีหน้าที่ที่จะบำรุงรักษาแล้วก็เพาะปลูกก็เหมือนกัน ก็คือพาเขาไปเรียนนะคะ จ่ายตังค์ให้แล้วก็คอยคราฟเขาว่าชอบไม่ชอบยังไง อยากจะเรียนต่อไหม มากกว่าแค่บังคับเขาไปเรียนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อแรก be a gardener not a carpenter อันนี้ข้อที่1 ข้อที่2นะคะ คือเขาบอกว่าให้พูดคุยแล้วก็อ่านให้เด็กของคุณเนี่ยฟังให้มากที่สุด ผลวิจัยชี้นะคะว่าเด็ก 2-3 เดือนแม้จะไม่ได้เข้าใจความหมายของคำสักเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่เขาได้ยินเนี่ยจะสามารถช่วยพัฒนาสมองเขาได้เสมอ ยิ่งถ้าเขาได้ฟังคำพูดที่หลากหลายมากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะยิ่งสามารถพัฒนาทั้งเรื่องของ vocabulary กับเรื่องการอ่านได้ดีขึ้นในอนาคตมากขึ้นเท่านั้นซึ่งถ้าถามว่าจะพูดอะไรให้ลูกๆฟังดีเนี่ยนะคะทางด้านของดร.ลิซ่าบอกว่าสิ่งที่ควรพูดแล้วก็จะช่วยเด็กได้มากที่สุดคือให้เป็นคำเกี่ยวกับอารมณ์ เช่น sad happy คือมีความสุข มีความทุกข์ อย่างเงี้ยเป็นต้น เขาบอกคำเหล่านี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับ emotional เกี่ยวกับอารมณ์เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยนะคะสามารถ action หรือว่า มีการแสดงออกที่หลากหลายมากขึ้น เขาบอกว่าให้คิดเหมือนว่าลูกของคุณคือลูกทัวร์และคุณก็เป็นหัวหน้าไกด์อะค่ะที่ต้องคอยแนะนำแล้วก็คอยอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเสมอนะคะก็คือพูดและอ่านกับลูกของคุณให้มากที่สุดนี่คือข้อ2ข้อที่3ค่ะ explain things อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนอาจจะรู้สึกรำคาญยิ่งถ้าใครเนี่ยต้องอยู่กับลูกตลอดเวลาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหถามไปแล้วเดี๋ยวก็ถามทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมอันนั้นเป็นอย่างนั้นเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นอย่างงู้นอะไรเงี้ยมีคำถามที่ start with why เสมอนะคะเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไมเสมอแต่ผลวิจัยนี้บอกว่ากรุณาตอบไปเถอะค่ะ ตอบไปให้ได้มากที่สุดเพราะหนึ่งเลยเขาจะเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆได้มากขึ้นกับเรื่องของ words กับอีกเหตุผลหนึ่งคือเขาจะคาดการสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเพราะหลังจากเขารู้ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้และทำไมถึงไม่เป็นแบบนั้นด้วยการอธิบายนะคะไม่ใช่ตอบแบบคำห้วนๆและที่ควรเลี่ยงที่สุดเนี่ยอย่าตอบว่าก็เคยบอกไปแล้วไง คำนี้ห้ามพูดเลยนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นการปิดกั้นการพัฒนาสมองของเด็กอย่างสิ้นเชิง เช่นถ้ามีคุกกี้หรือว่าขนมเนี่ยเด็กๆเขาก็อยากจะกินให้หมดใช่ไหมถ้าเราไปบอกว่าบอกแล้วไงว่าอย่ากินให้หมดอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีเนาะแต่สิ่งที่ควรจะทำก็คือให้อธิบาย explain things นะคะอธิบายว่าเนี่ยรู้หรือเปล่าถ้าเรากินคุกกี้หมดเนี่ยเราก็จะปวดท้องเขาก็จะเห็นแล้วว่าผลเสียเกิดขึ้นกับเขาเองแล้วน้องของเราเนี่ยก็จะรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้กินขนมที่อร่อยแบบนี้เขาก็จะรู้ว่าอ๋อนอกจากกระทบกับตัวเขาก็ยังส่งผลเสียกับคนอื่นด้วยซึ่งพอมันเป็นเหตุและผลน่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่ามันจะได้2ส่วนคือได้คำศัพท์กับได้การคาดการณ์ที่ดีขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ อย่างที่4ค่ะ คือให้อธิบาย activity ไม่ใช่ ตัวบุคคล หมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องถูกหรือผิด ให้ชื่นชมที่เรื่องราวไม่ใช่ชื่นชมที่ตัวบุคคลเพราะเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งไม่ได้ตัดสินตัวบุคคล 100% เช่นนะคะสมมุติว่ามีลูกชายกับลูกสาวเนี่ยเขาเล่นกันเล่นไปเล่นมาตามสไตล์อยู่แล้วแต่อาจจะเผลอไปนิดหนึ่งลูกชายเนี่ยไปแกล้งน้องสาวของเขาเองการที่เราพูด ว่าลูกของเราเนี่ยเป็น a bad boy you are a bad boy เธอนี่มันเด็กที่แย่มากเลยเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะผลวิจัยของ Harvard University บอกว่าควรจะพูดถึงแค่ activity ที่มันเกิดหรือเหตุการณ์ที่มันเกิดเช่น อย่าตีน้องสาวนะเพราะน้องจะเจ็บ แล้วก็บอกกับน้องเดี๋ยวนี้เลยว่าขอโทษเห็นไหมคะคือเราไม่ได้เบลมว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือเป็นเด็กที่แย่แต่แค่พูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าการตีน้องจะทำให้น้องเจ็บเพราะฉะนั้นพูดขอโทษซะอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือในมุมที่อาจจะเป็นเหตุการณ์ไม่ค่อยดีคือทะเลาะกัน แต่เช่นเดียวกันถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ควรจะชื่นชมอย่างน้องสาวเนี่ยพอเจอพี่ชายแกล้งก็ไม่ตอบโต้ไม่ได้แบบตีกลับต่อยกลับแต่อย่างใดเนี่ยแทนที่เราจะพูดว่าหนูเป็นเด็กดีมากเลย you are good girl อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ดีเพราะว่านี่คือการอธิบายหรือชื่นชมตัวบุคคล แต่ควรพูดถึงเฉพาะเหตุการณ์นั้นคือหนูทำถูกแล้วที่ไม่แกล้งพี่กลับ อย่างเงี้ยเป็นต้นจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นการชื่นชมเฉพาะเหตุการณ์เพราะการที่เขาแค่ไม่แกล้งกับพี่ชายไม่ได้ตัดสินนิสัยทั้งหมดของลูกสาวของเราแต่อย่างใดนะคะซึ่ง สิ่งที่เราใช้อธิบายก็คือเรื่องของ activity ไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะหรือว่าเรื่องสถานการณ์ไม่ใช่ตัวบุคคลเนี่ยก็จะช่วยให้เด็กเนี่ยเข้าใจ มากขึ้นและก็จะฝึกให้เขารู้จักคิดเป็นเหตุและผลดังนั้นเมื่อเกิดสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันในอนาคตเขาก็จะ action ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เช่นเดียวกันถ้าลูกโกหกเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเช่นเอาขนมไปซ่อนไว้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะบอกว่า เธอมันเป็นเด็กโกหก เพราะว่าการที่บอกว่าเธอเป็นเด็กโกหกนั่นแปลว่าตัดสินเขาทั้งชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วมันอาจจะกลายเป็นแผลที่ใหญ่และลึกให้กับใจของเด็กคนนั้นก็ได้ ในทางตรงกันข้ามเราควรพูดแค่ว่า ทำไมลูกถึงพูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริง กับแม่แบบนี้ซึ่งหมายถึง สิ่งนั้นเพียงอย่างเดียวไม่ได้บอกว่าโกหกตลอดทุกเรื่องราวที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งแค่เราเมนชั่นเฉพาะสถานการณ์ก็จะทำให้เรื่อง มันถูกคลี่คลาย ไปได้ด้วยดีแล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับเด็กและที่สำคัญไม่สร้างแผลให้กับเขาด้วยนะคะ ดังนั้นควรอธิบาย สถานการณ์หรือ activity ไม่ใช่ตัวบุคคล ข้อที่5ค่ะคือต้องช่วยให้ลูกของคุณเนี่ยก๊อปปี้คุณได้ดียิ่งขึ้น คือเด็กๆเนี่ยเรียนรู้ได้จากหลายวิธีนะคะทั้งการดูการเล่นแต่วิธีที่เด็กเรียนรู้ได้มากที่สุดคือการก๊อปปี้จากผู้ใหญ่ มีคำคำหนึ่งนะคะที่เขาพูดไว้ว่าการเรียนรู้เนี่ยช้าแต่การเลียนแบบเนี่ยเร็วนะคะเวลาเราเห็นภาพหนึ่งที่เรามักคุ้นกันก็คือภาพเด็กผู้ชายเดินตามหลังผู้ใหญ่แล้วก็เอามือไขว้หลังเช่นเดียวกับที่ผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขาทำไม่ว่าคุณจะสอนให้ลูกพูดเพราะแต่คุณยังพูดคำหยาบไม่ว่าจะสอนให้ลูกรักสะอาดแต่คุณยังไม่เก็บข้าวของเป็นระเบียบไม่ว่าจะสอนให้ลูกกินผักแต่คุณเลือกผักออกทุกครั้งที่มีอาหารที่มีผักอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยเป็นต้นพฤติกรรมแบบนี้มันจะทำให้รู้สึกย้อนแย้งนะคะเขาเองก็เช่นกันเขาก็จะไม่ฟังสิ่งที่คุณพูดและทำแต่เขาจะทำสิ่งที่คุณทำและเขาก็จะทำตามดังนั้นถ้าอยากให้เขาเป็นเด็กที่ดีคุณต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเขาในการก๊อปปี้ ข้อที่6ค่ะ พาไปเจอผู้คนให้หลากหลายบ่อยๆออกไปข้างนอกเยอะๆเจอคนหลากหลายเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะผลวิจัยจากทาง Harvard University บอกว่า คนที่ควรพาไปมากที่สุดก็ไม่ใช่ใครญาติพี่น้องของคุณแหละปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเพื่อนพ่อเพื่อนแม่หรือว่าเด็กคนอื่นๆยิ่งหลากหลายเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเพราะว่าผลวิจัยบอกแล้วว่าเขาจะได้ทั้งสองส่วนเลย1คือเขาก็จะได้พบเจอกับคนที่หน้าตาหลากหลายลักษณะบุคลิกหลากหลายซึ่งอนาคตเขาจะเป็นคนที่แยกแยะเรื่องราวหรือแยกแยะประเภทของคนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคือเขาสามารถเข้าสังคมได้ง่ายขึ้นนั่นเองและอย่างหนึ่งนะคะคือนี่เป็นเรื่องของทางฝั่งสหรัฐเนาะเขาก็จะมีเรื่องการ เหยียดสีผิวอะไรเงี้ยเขาบอกว่ายิ่งถ้าคุณให้เขาเจอคนที่หลากหลายมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้เด็กคนนั้นไม่เป็นคนเหยียดเชื้อชาติไม่เหยียดสีผิวด้วยเหมือนกัน ประเด็นที่2คือคนแต่ละคนก็จะมีลักษณะสไตล์ไม่เหมือนกันบุคลิกหรือแม้แต่ถ้ายิ่งมีเพื่อนต่างชาติเยอะๆนะคะญี่ปุ่นบ้างจีนบ้างอังกฤษอเมริกันบ้างอะไรเงี้ยการได้เจอเพื่อนๆหรือคนที่มาจากหลากหลายภาษาจะทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ภาษาต่างประเทศได้ดีขึ้นในอนาคตด้วยนะคะก็ถือว่าถ้าไปเจอคนที่หลากหลายเท่าไหร่ยิ่งดี และข้อสุดท้ายค่ะคือ ควรจะให้เขาเนี่ยเรียนรู้จาก การกระทำของเขาเองนะคะคือถ้าทำผิดก็ต้องให้เขารู้ว่ามันเกิดผลกระทบอะไรบ้างแต่ถ้าทำดีก็ต้องปรบมือชื่นชมนะคะเขาบอกว่าเด็กจริงๆชอบทำด้วยตัวเองมากกว่าทั้งใส่เสื้อผ้าหรือแบบเล่นเกมยากๆแล้วแก้โจทย์ได้เขาจะมีความภูมิใจ ดังนั้นถ้าเขาทำสิ่งที่ดีแล้วสำเร็จเราก็ควรจะชื่นชมเขาในทางตรงกันข้ามถ้าทำสิ่งไม่ดีเช่นไปนอนดิ้นกับพื้นเวลาอยากได้ของแล้วก็ปาข้าวของแล้วให้พ่อแม่ไปหยิบอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเราตอบสนองในเชิงตามใจเขาเท่าไหร่นะคะสุดท้ายมันก็กลายเป็นการทำร้ายลูกของเราโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่บทวิจัยนี้เขียนไว้คือเด็กแต่ละคนต้องรับผลจากการกระทำของตัวเองคือเขาต้องรู้ว่าเอฟเฟกต์จาก action ของเขาเนี่ย มีอะไรบ้างจากทั้งสังคมด้วยนะคะเช่น เวลาเขาไปดิ้นกับพื้นอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าถ้าพ่อแม่รีบตัดสินใจซื้อของที่เขาอยากได้ให้เขาจะรู้สึกว่าเขาทำแบบนี้แล้วสำเร็จทุกครั้งเขาก็จะทำอีกแต่ถ้าปล่อยให้เขาดิ้นโดยที่ให้เขารับรู้ได้ว่า1สายตาของคนรอบข้าง2ทำให้เขารู้ว่ายังไงยังไงเขาทำพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่ได้ของมันก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของเขาเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนและเขาจะทำต่อหรือไม่เขาจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ง่ายนะคะเพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่หน้าบางกว่าคุณลูกเงี้ยเป็นต้นนะคะความอดทนอาจจะต่ำกว่าเด็กอะไรเงี้ยก็ท้ายหยวนได้ แต่ก็ต้องทำนะคะไม่เช่นนั้นก็เท่ากับเป็นการค่อยๆทำร้ายลูกของเราโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะเหมือนพ่อแม่รังแกฉันเป็นต้นก็เป็น7ข้อนะคะที่นำมาฝากกันนะคะจากนักจิตวิทยาของ Harvard University นะคะว่าเป็นสิ่งที่ช่วยพัฒนาสมองของเด็กได้ Be a gardener not a carpenter เป็นคนสวน ไม่ใช่สอนลูกเป็นช่างไม้นะคะ 2. พูดคุยและอ่านให้เขาฟังบ่อยๆ 3. คืออธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและอย่าใช้คำว่าก็เคยบอกไปแล้วไง 4. คือเวลาอธิบายให้ใช้ สถานการณ์ในการพูดคุยกับเขาไม่ใช่ไปตัดสินผ่านตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว 5 คือ เป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกในการก๊อปปี้ 6 คือพาเขาไปเจอผู้คนที่หลากหลายและสุดท้ายให้เขารับผิดชอบกับการกระทำของเขาทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันใน WealthMeUp Podcast ค่ะ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าและกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ